ต่อไปในหน้า 2-83 ก็ยากขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะว่า มันจะเริ่มมีส่วนเกินและส่วนลดเกิดขึ้นแล้ว ก็ ในหัวข้อนี้นะฮะกรณีที่ ตั๋วเงินมีดอกเบี้ยไม่เท่ากับท้องตลาดจะเป็นอย่างไร ตามที่ผมกล่าวไปแล้วฮะเมื่อดอกเบี้ยไม่เท่ากันมันจะมีส่วนเกินและส่วนลดเกิดขึ้น เมื่อมีส่วนเกินหรือส่วนลดเกิดขึ้นเราจะต้องมีการทยอยตัดจ่ายมันตามอายุของตั๋วตามวิธีอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะครับ ซึ่ง ในหน้า 2-83 เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ มันไม่เท่ากันเนี่ยฮะดอกเบี้ยไม่เท่ากันเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่ากรณีที่มัน ไม่เท่ากันเนี่ยนะมันอาจจะเกิดจาก ที่ดอกเบี้ย ของตั๋ว มันไม่เท่ากับ ดอกเบี้ย ท้องตลาด เป็นอย่างนี้นะฮะมันไม่เท่ากันมันก็เลยจะมีส่วนเกินส่วนลดเกิดขึ้นโดยเขาแบ่งอธิบายเป็น 2.1 และก็ 2.2 ด้วย โดย 2.1 กรณีตั๋วเงินรับไม่มีดอกเบี้ย เมื่อไม่มีดอกเบี้ยก็ยังงงกันอยู่ใช่ไหมฮะว่าอ้าวเมื่อไม่มีดอกเบี้ยแล้วจะไปเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยให้รู้ได้ไงว่ามันไม่มีส่วนเกินส่วนลด หรือมีส่วนเกินส่วนลดกันแน่นะฮะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นตั๋วเงินรับ ที่มีดอกเบี้ย ดังนั้นการอธิบายก็จะมีอย่างนี้นะฮะกรณีตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยกับมีดอกเบี้ย กรณีที่มันไม่มีดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะเราจำเป็นจะต้องมาหาดอกเบี้ยมันว่าท้องตลาดแล้วดอกเบี้ยมันเท่าไหร่แม้โจทย์จะบอกว่าไม่มีดอกเบี้ยก็ตามสุดท้ายมันต้องมีการคำนวณดอกเบี้ยให้ได้นะฮะดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องหาว่าแล้วดอกเบี้ยมันเท่าไหร่เพื่อลงบันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับให้ถูกต้องนะครับ เราจะใช้ตัวอย่างที่ 2.18 นะฮะมาอธิบายในเรื่องของตั๋วเงินชนิดที่ไม่มีดอกเบี้ยแล้วเราจะหาตัวดอกเบี้ยมันได้อย่างไรนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือบริษัทนพพรนะครับได้รับตั๋วเงินฉบับหนึ่งจำนวนหน้าตั๋วคือ 100,000 บาทอายุของตั๋วคือ3ปีและไม่ได้ระบุดอกเบี้ยของตั๋วนะครับ แบบนี้เนี่ยบริษัท ดารัตได้ออกให้เพื่อเป็นหลักประกันการกู้ยืมเงิน 77,218 บาท ก็หมายความว่า บริษัทดารัตเนี่ยเขียนตั๋วเงินมาขอกู้ยืมเงินบริษัทดารัตได้เงินไปแค่เพียง 77,218 บาทเท่านั้นไอ้ตัว 77,218 บาทตัวเนี้ยมันคือมูลค่าปัจจุบันนะฮะ ส่วน เงินที่บริษัทนพพรจะได้รับในอนาคตอีก3ปีเนี่ยเขาจะได้รับ 100,000 บาท ดังนั้นเราจะเห็นว่าแม้มันจะบอกว่าตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็คือผลต่างระหว่าง 100,000 กับ 77,218 บาทนั่นเองนะฮะที่เราจะต้องมาหาให้ได้ว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่และทยอยตัดจ่ายตามอายุ3ปีนะครับ ดังนั้น เราก็ต้องมาดูหลักการคิดกันนะฮะว่าเป็นอย่างไร จากโจทย์ข้อนี้ มูลค่าปัจจุบันเนี่ยผมรู้แล้วว่าเขาบอกว่ามูลค่าปัจจุบัน มูลค่าปัจจุบันก็คือมูลค่าของมันณวันที่มีการออกตั๋วนี่มันคือ 77,218 บาทผมรู้อย่างเงี้ยแล้วผมรู้ว่ามูลค่าตั๋วเนี่ย คือ 100,000 บาท มันต่างกัน ดังนั้น มันก็ต้องมีส่วนเกินหรือส่วนลดเกิดขึ้นแล้วถ้ามันต่างกันจำได้ไหมฮะผมเคยบอกว่าการจะหาส่วนเกินส่วนลดว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ก็คือเอาไอ้2ตัวนี้มาลบกันเนี่ยแหละ มันก็คือส่วนเกินหรือส่วนลดคราวนี้ถ้าเกิดเราเอามันมาลบกัน มันก็จะมีผลต่างเกิดขึ้นประมาณ 22,782 ไอ้ตัวเนี้ยมันคือผลต่างแล้วแล้วมันจะเรียกว่าส่วนเกิน หรือส่วนลดกันแน่ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกดอกเบี้ยมาให้เราเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมฮะเรารู้แล้วมันเป็นส่วนต่างแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนเกินหรือส่วนลดอันนี้ก็ค้างเอาไว้ก่อน คราวนี้หน้าที่ของเราก็คือมาหาดอกเบี้ยครับแล้วถามต่อไปว่าเรารู้ไหมว่ามูลค่าปัจจุบันเนี่ยมันมาได้ยังไง มูลค่าปัจจุบันตามที่ผมเคยอธิบายไปผมก็เคยอธิบายว่า มูลค่าปัจจุบันก็คือ การนำมูลค่า ของตั๋วเงินก็คือ 10,000 บาทจากโจทย์ที่แล้วนะฮะตีกลับมาเป็นปัจจุบันแล้วการนำดอกเบี้ยในแต่ละงวดตีกลับมาเป็นปัจจุบันเอามารวมกันเป็นมูลค่าปัจจุบันแต่จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยดังนั้นก็ตีง่ายเลยฮะเราก็รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันคือ 100,000 บาท เนี่ยมันมี3ปีใช่ไหมครับ ปีที่3ปีที่2ปีที่1และเนี่ยคือปัจจุบันที่ยืนอยู่ ดังนั้นเราก็ตีมูลค่า 100,000 บาทกลับมาณปัจจุบันว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่ามูลค่าปัจจุบันของมันก็คือ 77,218 เรารู้แล้วด้วยนะฮะคราวนี้คำถามต่อไปก็คือแล้วปัจจัยที่ทำให้มันจาก 100,000 กลายเป็น 77,218 นี่คืออะไร เราก็รู้ว่ามันก็ต้องเกิดจากการนำ 100,000 เนี่ย ไปคูณด้วย factor แล้วถึงจะได้มา 77,218 ไอตัว factor นั้นมาจากไหนมันมาจากการเปิดตาราง PVIF เท่านั้นเปิดตาราง PVIF เพราะว่าการคำนวณมูลค่าตั๋วกลับมาเนี่ยค่าเงินมันไม่เท่ากันตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น100,000ดังนั้นต้องเปิดตาราง PVIF แน่คราวนี้เวลาเปิดตาราง PVIF เนี่ยก็มี ส่วนประกอบก็คือ n กับ i n เนี่ยคือเท่าไหร่จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าอายุของมัน3ปีดังนั้น n เท่ากับ3 3งวด ส่วน i เนี่ยเราไม่ทราบ เพราะว่าเราต้องการรู้ว่าดอกเบี้ยมันท้องตลาดมันเท่าไหร่ เราไม่ทราบดังนั้นเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากจะทราบก็คือเราย้ายสมการเลยครับ จากอย่างเงี้ยนะฮะ ให้ตัวเครื่องหมายคำถามมันอยู่ตรงเนี้ยด้านเหนือมัน แล้วก็เอา 77,218 อยู่ที่เดิม ย้ายข้ามฝั่ง 100,000 คูณข้ามฝั่งมาก็เป็นหารครับ แล้วเราก็จะรู้แล้วครับว่าไอ้ factor เนี่ยมันเท่าไหร่ เราก็เอา 77,218 หาร 100,000 ครับ จะได้เท่ากับ 0.7722 เราก็จะรู้แล้ว factor มันคือ 0.7722 และมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก n เท่ากับ 3 และ i เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ดังนั้นเราสามารถไล่ได้แล้ว เราก็ไปเปิดตารางค่าเงินเลยครับ ตารางค่าเงินที่ PVIF ที่ n เท่ากับ 3 แล้ว i เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าขอให้ได้ factor เท่ากับ 0.7722 เราก็จะรู้แล้วว่าดอกเบี้ยแท้จริงมันคือเท่าไหร่ เพราะเราต้องการรู้ดอกเบี้ยแท้จริงนะครับ ดังนั้นผมก็ ไปดูที่ตาราง PVIF หน้า 8-94 ผมก็รู้แล้วว่ามันคือ 3 งวดนะฮะ ดังนั้นก็ไล่ 3 งวดเลย เนี่ยนะฮะ ไล่ 3 งวด ไล่มาดูเลยว่ามันจะได้เท่ากับ 0.7722 ไหมนะ ถ้าไล่มาเนี่ย ถ้า 8% มันจะได้เท่ากับ 0.7938 นะฮะ ถ้า 9% มันได้เท่ากับ 0.7722 เห็นไหมฮะ 0.7722 ดังนั้นก็รู้แล้วว่าที่ factor 0.7722 เนี่ยที่ 3 งวดมันคืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือ 9% ดังนั้นได้คำตอบแล้วฮะคือ 9% เมื่อได้คำตอบ 9% แล้วตัวนี้นะฮะคือ 9 ได้คำตอบ 9% แล้ว คราวนี้เราก็จะเอา 9% นี้มาทำอะไรฮะ หากันตั้งนานเลย ที่หากันตั้งนานก็เพื่อจะเอา 9% ตรงนี้มาคำนวณการตัดจ่ายส่วนเกินหรือส่วนลดเนี่ยยังไม่ทราบ เพื่อให้มันตัดจ่ายและบันทึกดอกเบี้ยรับให้ถูกต้องนะฮะ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เราจะต้องมาทำตารางการ ตัดจ่ายนะฮะ ตารางการตัดจ่าย ดอกเบี้ยครับ ช่องแรกก็คือวันเดือนปี ช่องที่สองก็คือ ดอกเบี้ย ที่ จ่ายตามงวด ซึ่งในข้อนี้เนี่ยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะฮะ เพราะว่าเป็นตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ย ต่อไปอีกช่องหนึ่งก็คือดอกเบี้ยแท้จริง ซึ่งดอกเบี้ยแท้จริงเราคำนวณมาแล้วมันคือ 9% ต่อปี ตรงนี้เราจะต้องเอามาลงบันทึกบัญชีให้ถูกต้อง ตรงนี้ก็คือ ส่วนเกินหรือส่วนลดนะฮะ ส่วนเกิน หรือส่วนลด คราวนี้เราก็ต้องมาตั้งคำถามกันว่ามันคือส่วนเกินหรือส่วนลด วิธีการก็คือเราเปรียบเทียบไอ้2ตัวนี้ ถ้ามูลค่าของตั๋วเงินมันสูงกว่ามูลค่าปัจจุบันนะฮะมูลค่าตั๋วเงินสูงกว่าเราจะเรียกว่าส่วนลด ข้อนี้มูลค่าตั๋วเงินสูงกว่าไหมฮะ มูลค่าตั๋วเงิน สูงกว่ามูลค่าปัจจุบันดังนั้นตรงนี้มันคือส่วนลด นะฮะมันคือส่วนลด ดังนั้นก็ตอบได้เลยว่ามันคือส่วนลด ดังนั้นช่องนี้เป็นการตัดจ่ายส่วนลดครับ ถ้าราคาตามมูลค่าสูงกว่ามูลค่าปัจจุบันนะฮะ และก็สุดท้ายคือ ราคาตามบัญชี ต่อไปเราก็มาใส่เลยครับ ในวันแรกเลยก็คือวันที่ได้รับตั๋ว วันที่ได้รับตั๋วเนี่ยให้เราลงบันทึกราคาตามบัญชีด้วยมูลค่าปัจจุบันเสมอนะฮะ ก็คือ77218แล้วจะต้องมีการทยอยมาสุดท้ายพอครบอายุมันเนี่ยมันจะเท่ากับมูลค่าตามหน้าตั๋วพอดี มูลค่าหน้าตั๋วก็คือ 100,000 ดังนั้นกรณีมีส่วนลดเนี่ยทายได้ว่าเราจะเอาราคาตามบัญชีเนี่ยทยอยปรับบวกเข้าไป ที่มีการตัดจ่ายส่วนลดปรับบวกตัดจ่ายส่วนลดแล้วมันก็จะบวกบวกกันไปสุดท้ายพอครบอายุแล้วมันจะเท่ากับราคาตามมูลค่าหน้าตั๋วพอดีนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ปีที่1เลย มันมี3ปีนะฮะ ปีที่1ปีที่2แล้วก็ปีที่3ปีที่1ดอกเบี้ยที่จ่ายตามงวดซึ่งข้อนี้ตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยดังนั้น ทุกๆงวดไม่มีการจ่ายเงินแทนค่าเป็นศูนย์ไปนะฮะ ช่องดอกเบี้ยที่แท้จริงคำนวณอย่างไร ดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยช่องนี้นะฮะ เราจะต้องคำนวณโดยเอาราคาตามบัญชีที่เหลืออยู่คูณดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือ 9% ดังนั้นการได้ตัวเลขในช่องนี้ ก็คือการนำ77218คูณ 9% 77218คูณ 9% ได้เท่ากับ 6949.62 แล้วการที่เราจะรู้ว่าตัดจ่ายส่วนลดเท่ากับเท่าไหร่วิธีการก็คือ เอา2ช่องนี้มาลบกันนะ เนื่องจากช่องนี้เป็นศูนย์ดังนั้นลบกันแล้วมันก็คือตัวเลขตัวนี้นั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดเป็นส่วนลดเราต้องการตัดจ่ายส่วนลดนะครับเราจะเอาราคาตามบัญชีที่เหลืออยู่ไปบวกกับส่วนลดที่ตัดจ่ายเพื่อให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนเกินเราจะเอาราคาตามบัญชีนะครับ ไปหักออกเพราะมันเกินเราจะไปหักออกอันนี้มันเป็นส่วนลดเราก็เลยเอาไปบวกเข้านะฮะหลักการอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเราก็จะเอามันมาบวกกัน จะได้กับ 84167.62 84167.62 ต่อไปนะฮะในช่องนี้บ้างช่องนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับก็เอา 84167.62 คูณ ดอกเบี้ยแท้จริง 9% ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถคำนวณดอกเบี้ยแท้จริงมาได้เราทำตารางการตัดจ่ายไม่ได้เราก็ลงบันทึกบัญชีไม่ได้เพราะลงไปก็ลงตัวเลขผิด ดังนั้นเราต้องหาให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คูณ 9% จะได้กับ 7575.09 นะฮะปัดทศนิยมตัวที่3นะฮะปัดขึ้นไปก็กลายเป็นจุด09 7575.09 ลบกันก็จะเหลือตัวเลขของมันเอง แล้วก็ไปบวกนะครับ ก็เอา 84167.62 บวก 7575.09 จะได้แบบ 91742.71 ส่วนในปีสุดท้ายเนี่ยเราไม่ต้องมาคำนวณเหมือนกับที่ผมอธิบายเอาไว้นะฮะก็คือว่า สุดท้ายแล้วมันจะต้องเหลือราคาตามบัญชีเท่า หน้าตั๋วพอดีดังนั้นวิธีการก็คือ เรารู้ว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันจะต้องเอามา ตัวเนี้ยเอามาบวกตัวเลขอะไรก็ไม่รู้เท่ากับ 100,000 ดังนั้นวิธีการที่จะได้ตัวเลขตัวนี้คือเราจะไม่หาตรงนี้ละเราจะหาตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นผลต่างนะครับ ดังนั้นวิธีการของเราก็คือเรามาลบกันเลยครับ เอา 100,000 ลบ 91742.71 นะครับจะได้กับ 8257.29 สำหรับปีสุดท้ายจะทำอย่างนี้นะฮะ 8257.29 และมันก็ต้องเป็นตัวเลขที่เท่ากัน เนี่ยฮะได้ตารางการตัดจ่ายส่วนลดมาแล้วนะฮะ ที่ได้ส่วนลดก็เพราะว่าราคาตามมูลค่า ก็คือหน้าตั๋วเนี่ย มันสูงกว่ามูลค่าปัจจุบันของตั๋วมันก็เลยเรียกว่าส่วนลดเมื่อมีส่วนลดเราจะต้องทยอยตัดจ่ายโดยการบวกมูลค่า ตามบัญชีก็คือบวกมูลค่าปัจจุบันเข้าไป สุดท้ายมันก็จะได้เท่ากับราคาหน้าตั๋วนั่นเองนะครับ คราวนี้เมื่อได้ทั้งหมดแล้วเราก็มาลงบัญชีกันครับ การลงบันทึกบัญชีเนี่ย ในหนังสือเขาก็จะมาอธิบายการลงบันทึกบัญชีนะครับ ก็คือ ตอนที่ได้รับตั๋ว ตอนที่รับตั๋วนะฮะ คนที่ได้รับตั๋วก็คือ บริษัทกนกได้รับตั๋ว เวลาได้รับตั๋วก็เดบิตด้วยตั๋วเงินรับ มูลค่าของตั๋วเงินรับนะฮะก็คือ ราคาหน้าตั๋วก็คือ 100,000 บริษัทกนกได้รับตั๋วเงินรับแล้วบริษัทกนกนั้นจ่ายเงินออกไปนะฮะ การจ่ายเงินนั้นก็ต้องเครดิตเงินสด เงินสดที่บริษัทกนกจ่ายออกไปก็คือมูลค่าปัจจุบันนั่นเองนะฮะก็คือ 77,218 มันจะมีผลต่างอยู่นะผลต่างก็คือ 22782 นะครับผลต่างก็ต้องใส่ทางด้านเครดิตดังนั้นผมจะเครดิต 22782 ผลต่างตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันคือส่วนลด เพราะ มูลค่าหน้าตั๋วมันสูงกว่ามูลค่าปัจจุบันเราเรียกว่าส่วนลด ดังนั้นให้เรารู้ไว้เลยนะฮะว่าส่วนลดจะลงทางด้านเครดิตไว้ก่อน ส่วนลด ตั๋ว เงินรับ ส่วนลดตั๋วเงินรับเนี่ยจะลงทางด้านเครดิตไว้ก่อนในการลงบันทึกบัญชีต่อไปหลังจากที่เรารับรู้ตั๋วเงินแล้วนะฮะเนื่องจากว่าตั๋วเงินชนิดนี้เนี่ยเป็นตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยแต่ แม้ไม่มีดอกเบี้ยก็ตามแต่ในความเป็นจริงเราจะต้องลงบันทึกบัญชี ตามดอกเบี้ยแท้จริงก็คือ 9% ตามที่เราคำนวณได้ ดังนั้นเราต้องทยอยการรับรู้ดอกเบี้ยรับ ในแต่ละปีนะฮะ แล้วก็ตัดจ่ายส่วนลดตามที่เราคำนวณได้นะครับ ดังนั้นในขั้นตอนต่อไปของผมก็คือแม้ตั๋วเงินไม่มีดอกเบี้ยแต่ต้องทยอยตัดจ่ายส่วนลดเพื่อบันทึกเป็นดอกเบี้ยรับวิธีการเป็นอย่างนี้ครับปีที่1ของการตัดจ่ายนะฮะก็ต้องบันทึกดอกเบี้ยด้วย ส่วนลดตั๋วเงินรับเคยอยู่เครดิตเมื่อตัดจ่ายมันก็ต้องเอามันไปไว้ด้านเดบิตผมก็เดบิตด้วย ส่วนลด ตั๋วเงินรับ ด้วยตัวเลขที่ตัดจ่ายมัน ปีที่1 6949.62 และทุกครั้งที่ตัดจ่ายมันก็ต้อง โอนเข้าบัญชีดอกเบี้ยรับก็เครดิตด้วย ดอกเบี้ย รับ ด้วยตัวเลขเดียวกันนะครับ 6949.62 นะฮะปีที่2ก็จะลงแบบนี้เหมือนกัน แต่จะลงด้วยตัวเลข 7575.09 ปีที่3ก็จะลงแบบนี้เหมือนกันแต่ลงด้วยตัวเลข 8257.29 เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมขอพูดถึงในหน้า 2-84 นะครับในหน้า 2-84 บรรทัดแรกเลยบอกว่า บัญชีส่วนลดตั๋วเงินรับเป็นบัญชีปรับมูลค่าที่จะแสดงเป็นรายการหักจากยอดตั๋วเงินรับเพื่อให้แสดงมูลค่าที่เท่ากับมูลค่าปัจจุบันของตั๋วเงินรับ ความหมายก็คือว่าเขากำลังจะบอกว่า ไอ้บัญชีเนี้ยก็คือบัญชีส่วนลดตั๋วเงินรับตัวเนี้ยนะ มันจะเป็นตัวลดยอดตัวตั๋วเงินรับลงให้มีมูลค่าที่มัน คอยลดลงนะฮะจากที่ เคยบันทึกไว้100,000มันจะลดลงเรื่อยๆในงบแสดงฐานะการเงินนะฮะยกตัวอย่างเช่น ในปีที่1 ปีที่1ก็คือปีนี้นะฮะหลังจากที่มีการบันทึกบัญชีนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตัวตั๋วเงินรับเนี่ย มันจะโชว์ด้วยยอด 100,000 อยู่แล้วใช่ไหมฮะในงบแสดงฐานะการเงิน แต่ ไอ้ส่วนลดตั๋วเงินรับมันจะเป็นตัวหักครับเช่น หักส่วนลด ตั๋วเงินรับเนี่ยนะฮะ ถามว่าส่วนลดตั๋วเงินในปีที่1จะเท่ากับเท่าไหร่เราก็มาเปิดบัญชีประเภทกันดู ส่วนลด ตอนแรกเลยเราลงด้วยยอด22782ใช่ไหมครับ แล้วพอมาปีที่1สิ้นปีที่1เราล้างมันออกด้วยยอด6949.62ลบกันมันจะเหลือยอดส่วนลด อันนี้ผมทำเพิ่มขึ้นเติม มามากกว่าหนังสือนิดนึงนะฮะ22782ลบ6949.62มันจะเหลือเท่ากับ15832.38ตัวนี้ก็จะมาหักกับมูลค่าของตั๋วเงินรับ 15832.38ดังนั้นมูลค่าตั๋วเงินรับจริงๆนะตอนสิ้นปีที่1จะมีเท่ากับ 84167.62 ปีที่1เป็นแบบนี้ แล้วปีที่2เป็นอย่างไรครับ ปีที่2ก็ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะ ให้เห็นหมดเลย จะได้รู้ว่าความเคลื่อนไหวของมันเป็นอย่างไร ถ้าเป็นปีที่2ก็โชว์ด้วยตั๋วเงินรับเหมือนกัน แล้วก็หัก ส่วนลด ตั๋วเงินรับก็โชว์เหมือนเดิมฮะ 100,000 แต่ส่วนลดเนี่ยปีที่2มันจะไม่ใช่ 15,000 แล้ว เพราะว่า มันก็จะมีไอ้ตัวนี้วิ่งเข้ามาอีกอยู่ทางด้านเดบิต 7575.09 แล้วเราก็ ทำในปีที่2เลยนะฮะเราก็เอา 22782ลบ6949.62ลบ7575.09มันจะเหลือเท่ากับ 8257.29 8257.29เอามาลบกัน ลบกับ 100,000 นะฮะ จะเหลือเท่ากับ 91742.71 สุดท้ายปีที่3ปีที่3เนี่ยมันก็คือตั๋วเงินรับ ก็คือ 100,000 หักส่วนลด ส่วนลดมีเท่าไหร่ฮะในปีที่3มันก็ต้องกลายเป็นอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไป 8257.29 เราก็เอามันมาลบกัน ลบกันแล้วมันก็คือ0ดังนั้นตัวนี้คือ0ส่วนลดเป็น0แล้ว ดังนั้นมูลค่าของมันก็คือ 100,000 แล้ว เห็นไหมฮะว่าพอถึงสิ้นปีที่3มูลค่ามันก็คือราคาทำบัญชีมันก็คือ100,000ตรงตามนี้พอดีแล้วมันก็ครบอายุของตั๋วแล้วนะฮะนี่คือหลักการคิดนะครับส่วนลดตั๋วเงินรับ เป็นตัวลดยอดตั๋วเงินรับ อย่างเงี้ยนะฮะเป็นตัวหัก คราวนี้อาจจะมีคำถามว่าแล้วส่วนเกินตั๋วเงินรับทำอย่างไรส่วนเกินตั๋วเงินรับก็จะตรงข้ามกันนะเมื่อส่วนลด เอามาเป็นตัวหักตั๋วเงินรับดังนั้นส่วนเกินก็จะต้องเอามาเป็นตัวบวกตั๋วเงินรับนะครับ